คิ้ว อวัยวะที่เสมือนกรอบของใบหน้า สามารถบ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง และถ้าคิ้วสามารถบอกพรหมชาติของเราได้ด้วย จะเป็นอย่างไร ร่วมพูดคุยกับอาจารย์ภาสวิทย์หมอดูคิ้วพรหมชาติ
คุณผู้ชมฮะคิ้วเจ๊แหม่มเท่ากันหรือยังฮะแต่อันนี้ไม่ได้มาจากการวาดนะฮะเพราะเมื่อกี้พยายามวาดแล้วมันมาจากโบท็อกซ์แน่ๆเลยฮะ
คิ้วเลิก
แต่เรื่องนี้ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าต้องถามอาจารย์สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์หมอดูคิ้วพรหมชาติคืออะไรศาสตร์ใหม่ป่ะหนูไม่รู้จักเลย
ใช่เป็นศาสตร์ใหม่เพราะว่าอันนี้เป็นอาจารย์ศึกษามาด้วยตนเอง
อืม
ค่ะ
ในการสมัยก่อนอาจารย์ไปช่างทำผม
ฮะ
ค่ะ
อาจารย์ทำผมไปอาจารย์จะดูคิ้วลูกค้าไป
ค่ะ
คิ้วนี่เป็นไงความรักเป็นยังไงก็จะดูศึกษามันจะรู้ว่าถ้าคิ้วเราสวยคิ้วเราดีความรักก็จะดีการเงินการงานก็จะดี
อืม
เอาเข้าใจง่ายๆหมอดูคิ้วเนี่ยโอเคแต่มีคำว่าพรหมชาติมันเกี่ยวข้องยังไงทำไมสองคำนี้ถึงมารวมกันนะ
อ๋อ ค่ะ
พรหมชาติหมายถึงว่าปีเกิดของเราเนี่ยคือมีปีนักษัตรที่มีพรหมชาติมียักษ์มีมนุษย์มีเทวดา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าเรามีพรหมชาติที่เป็นเทวดาก็คือปีมะเมียมะแม่
อืม
มะโรงชวด
อืม
อืม
ถ้าเรามีคิ้วเป็นเทวดาทำให้การเงินการงานดีวาสนาดี
ค่ะ
แล้วหนูเกิดปีหมาหนูจะเป็นเทวดาได้
ความรักก็ดี
อุ้ยปีเดียวกันปีเดียวกัน
ไหมอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดเราเกิดปีจอปีพรหมชาติที่เป็นยักษ์ผู้หญิงนะแต่เรา
ค่ะ
เกิดมาเป็นลักษณะนี้นะทำให้เราถูกพรหมชาติ
อ๋อ
ค่ะ
ทำให้เราตกทอง
อ๋
อ๋อ
ทำให้เราตกทองก็คือ
อ
ตกทองไม่แถมทองนะอาจารย์นะ
<laughs> ทำให้มันจะมีการไล่พรหมชาติตำแหน่งของพญานาค
อืม ค่ะ
อ๋อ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 
ใช่ให้เราตกทองตกเงินทองเนี่ยทำให้การเงินเราดีนะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะแล้วพรหมชาติสุดท้ายที่เหลือคะอาจารย์ มีผ่านไปสองอัน ค่ะ
มีเทวดาแล้วก็มียักษ์มีมนุษย์
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มนุษย์ถ้าเกิดว่าเรามีพรหมชาติที่เป็นมนุษย์มีคิ้วเป็นเทวดาก็ดี
ค่ะ
อืม
ทำให้เรามีวาสนามีบารมีถึงร่างเป็นมนุษย์ก็จริง
อืม
อย่างนี้เราจะแบ่งประเภทของมันได้ยังไงฮะอาจารย์ว่า
ค่ะ
คนที่เกิดปีนั้นควรจะอยู่ในพรหมชาตินี้อะไรเงี้ยเอาง่าย
ถ้าคนเกิดปีมะโรงก็อยู่ในพรหมชาติที่เป็นเทวดา
ๆอืม โอเค
ค่ะ
เทวดาผู้ชายนะถ้าปีชวดก็เทวดาผู้ชาย
ฮะ ฮะ
นะถ้าปีมะเมียก็เทวดาผู้หญิง
อืม
อืม
ปีมะแม่เทวดาผู้หญิง
อืมอืมนี่
อ๋อ ให้ดูอย่างนี้เลย
ครับครับ
อันนี้ชัดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ของน้ำอะไรอ่ะ
ของลำจอเหมือนเจ๊เลยคิ้วยักษ์
เอาคิ้วยักษ์
โอ
คิ้วยักษ์นี่ดีไหมฮะ
้
อันนี้เราเกิดปีจอก็จริงนะแต่เรามีคิ้วเป็นเทวดาของหนูนี่มีคิ้วเป็นเทวดาทำให้มี
ค่ะ อ๋อ ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะทั้งเจด้วยอืม
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างหนูอ่ะหนูเป็น
อันนี้คือมีคิ้วเทวดาข้างนี้ข้างนี้คิ้วเทวดาผู้ชายข้างนี้เทวดาผู้หญิง
case study ให้อ่ะ อ้าวอย่างนี้ก็เป็นพุทธเสีย
เป็นสองเพศเหรอคะ
เป็นสองเพศอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่อาจารย์พูดถึงหนูหรือเทวดาอาจารย์ต้องเคลียร์ก่อน
ก็คือว่าเรามีพรหมชาติที่เป็นยักษ์ผู้หญิงเรามีคิ้วเป็นเทวดาผู้หญิงแล้วคิ้วเป็นเทวดาผู้ชายทำให้เป็นแฟน
ค่ะ อืม
อ๋ออย่างนี้เหมือนกับเป็นมิตรกันป่ะฮะ
อ๋อ
เป็นมิตรกันฮะเพราะ
อ๋อ
ว่าสามารถคุมร่างทำให้เราไม่ไปเที่ยว นะไม่สำเร็จเทเมา
ค่ะ
จริง
เพราะเทวดาคุมตัวเราทำให้เรากลายเป็นคนดี
ค่ะ เออจริงๆเจเขาอยู่ในกรอบ
นี่ หนูไม่เที่ยว
ใช่ใช่
ค่ะ
โอ้ดูแก่นๆนี้ไม่เที่ยวนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นแปลว่าถ้าคิ้วลักษณะแบบนี้คือถือว่าดีหรือไม่ดีฮะ
ดีถือว่าดีฮะ
เหรอ
แต่นี้ว่าพรหมชาติเนี่ยมันเป็นยักษ์
ค่ะ
ถ้าเรามีคิ้วเป็นเทวดาเรามาเปลี่ยนพรหมชาติให้เป็นเทวดายิ่งดีครับ
นั่นแปลว่าเราสามารถจะปรับรูปคิ้วเพื่อให้มันเป็นลักษณะที่ดีตามธรรมชาติของเราได้
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
ทำอย่างไรอาจารย์
ท่านี้ถ้าเกิดว่าเรามีพรหมชาติที่เป็นยักษ์เนี่ยพออาจารย์สักคิ้วให้เป็นเทวดาก็เปลี่ยนปีเกิดให้เป็นเทวดาได้โดยเข้าปีมะเมียหรือเข้าปีมะแม่
อ๋อ ค่ะ
ยกตัวอย่างเอาสักเคสหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าคนเกิดปีชวด
อ่า
ปีชวดเป็นเทวดาผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิง อันนี้ถือว่าผิดพรหมชาติเพราะตัวเป็น
ค่ะ
ผู้หญิงแต่พรหมชาติเป็นผู้ชายก็ต้องสักคิ้วเป็นเทวดาผู้หญิงทั้งหมดเราย้ายร่างให้เป็นเทวดาผู้หญิง
อืม
มันทำกันง่ายๆไปที่กรมการขนส่งอะไรแบบ
โอ้มันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงคะ
อันนี้เราเปลี่ยนทางศาสตร์เราไม่ไปเปลี่ยน
ย้ายทะเบียนรถไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ทางบัตรประชาชน
ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนทางศาสตร์นั้นวิธี
ใช่
อ๋อ
การเปลี่ยนของอาจารย์คือ
คือการสักคิ้วให้เป็นเทวดาผู้หญิงแล้วเปลี่ยนปีเกิดให้เป็นเทวดาผู้หญิงไปทำพิธี
ค่ะ ค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าคนที่เคยมาสักจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเกิดในพรหมชาติหนึ่งแล้วพอมาสักคิ้วให้เป็นเทวดาเนี่ยมันมีชีวิตหรือว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
พอมาสักแล้วเขาก็มีความรักที่ดี
ค่ะ
การเงินที่ดีแฟนที่ไม่ชอบทำบุญก็ไปทำบุญกับเขาได้
อืม ค่ะอืม
พอเขาสักคิ้วต้องไปทำบุญ
ค่ะ
ทุกครั้งที่สักต้องไปทำบุญบางคนต้องทำถึง5
อ๋อ
ครั้งถึงจะเสร็จ
ค่ะ
เพราะต้องทำบุญถึง5 ครั้งทำบุญตักบาตรถึง5
อืม
ครั้ง
พูดง่ายๆถ้าเป็นกุศโลบายก็คือว่า
อืม
ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณแค่จะสักคิ้วแล้วคุณจะบอกว่าคุณเล่นยา
อ่า เสร็จละเออ
คุณขับรถแบบอีปะกี้เนี่ยแล้วคุณจะเป็นคนดีไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ใช่
ค่ะ
ก็คือคุณต้องปฏิบัติดีด้วย
ใช่เพราะว่าไม่ได้มาทำได้ทุกคนบางคนมาแล้วทำไม่ได้ก็มี
อืม ค่ะ อืม
คนทำไม่ได้ก็มีเพราะว่ามันอยู่ที่วาสนาแต่ละคน
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์คะดังนั้นไม่ว่าเกิดพรหมชาติไหนก็ตามแต่เราก็ควรจะมีคิ้วเป็นทรงเทวดาถูกไหมคะอื
ใช่เป็นทรงเทวดา
ม
เพราะว่าทรงเทวดาคือดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าจะมีอำนาจมีบารมีมีวาสนา
ค่ะ
แล้วทรงมันสวยด้วย
อืม
ลายเส้นก็สวย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสถิติอะไรที่อาจารย์สำรวจมาแล้วพอหลังจากที่เรามีการวาดคิ้วใหม่หรือเปลี่ยนรูปทรงคิ้วใหม่ชีวิตเขาดีขึ้นมาอาจารย์
เขาดีขึ้นฮะ
มีการทำสถิติออกมาดูไหมฮะ
เขาคือว่าเขาเกิดว่าเขามีคิ้วเป็นเทวดาแต่ถ้ามีแฟนมีคิ้วเป็นยักษ์ก็ต้องเอาแฟนมาเปลี่ยนคิ้วด้วย
อุยตะ
อ๋อค่ะ
ถ้านี้แฟนเปลี่ยนคิ้วไม่ได้ก็ต้องให้ผู้หญิงเนี่ย ทำพรหมชาติให้แฟนใหม่
อ๋อ
ให้เป็นเทวดาเราไม่ต้องไปบอกเขา ทำไปสักพักหนึ่งก็คือย้ายพรหมชาติเลยที่ว่าผู้หญิงเนี่ยพอสักคิ้วเป็นเทวดาผู้หญิงแล้วจะย้ายพรหมชาติแฟนได้
ทำยังไงคะ ค่ะ อ๋อ
เปลี่ยนปีเกิดให้แฟนใหม่
ค่ะอืมอืมอืม
มันเหมือนจะกึ่งกึ่งบวกโหราศาสตร์หน่อยๆนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อ โอเค
อืม
นั่นแปลว่าในความเป็นจริงก็คือว่าคนที่สมมติมีคิ้วที่ไม่สวย บวกกับอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดเลยอยู่ดีวันดีคืนดีลุกขึ้นมาฟังอาจารย์ปุ๊บเฮ้ยอาจารย์ลองดูซิเปลี่ยนอาจารย์ก็ต้องดูทั้งหมด
อืมอืม ค่ะ
ต้องดูทั้งหมดใช่ต้องดูแฟนด้วย
ที่อาจารย์บอกไป แต่ถ้าดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บังเอิญมันไม่ได้ดีจากส่วนอื่น
ค่ะ
มันไม่ได้คือคิ้วมันดีอยู่แล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ
นะแต่ว่ามันมีองค์ประกอบอื่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ถ้าเกิดคิ้วดีอยู่แล้วปีเกิดไม่ดีก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนปีเกิดได้เพราะนั้นไม่ได้สักคิ้ว
อืม ค่ะ เออ
ทันทีเกิดปีเทวดาก็จริงเกิดไปตก ม้าพิการอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะปีมะแม่ปีมะเมียก็จริงม้าพิการหรือว่า ม้าสาธารณะเงี้ยทำให้หาเงินหาทองเอาเลี้ยงคนอื่นหมด
ค่ะ ค่ะ
เก็บเงินไม่ได้เอง
เออ
เอาวิธีง่ายๆสมมุติว่า คุณผู้ชมที่อยากจะรู้ว่าคิ้วตัวเองดีหรือไม่ดีเนี่ย
ครับ
อืมเป็นรูปแบบไหนอืม
เอา แบบ วิถีชีวิตเอาไม่ต้องพึ่งกับตำราใดๆเลยดูตัวเองดูอย่างไรฮะอาจารย์ว่ามันดีหรือมันไม่ดี
คิ้วเทวดาผู้หญิงต้องมีรูปทรงที่ smooth ขึ้นไปแล้วไม่เป็นเหลี่ยม
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ตรงเกินไป
เดี๋ยวขอรูปเนาะแบบเมื่อกี้นะคะ
ไม่ตรงเกินไป
เออหรือไม่ก็ดูแบบเจ๊แหม่มก่อนเจ๊แหม่มนี่คือคิ้วเทวดาเลย
คิ้วเขาคิ้วเทวดาข้างหนึ่งผู้หญิงข้างหนึ่งผู้ชาย
ค่ะ
ข้างนี้เป็นคิ้วเทวดาผู้หญิงนะ
อ๋อ
แล้วข้างนี้เทวดาผู้ชายแต่ไม่ใช่ว่าเทวดาผู้หญิงทั้งหมดเทวดามาครึ่งนึงแล้วผู้หญิงครึ่งนึง หางคิ้วในเทวดาผู้ชายทั้งสองข้าง
อ๋อก็คือครึ่งหญิงครึ่งชายอะไรแบบนี้
ใช่
<laughs> หมายถึงคิ้วหมายถึงคิ้วโอ้
อ๋อ หมายถึงคิ้ว
ใช่หมายถึงคิ้ว
นะคะแบบรูปเมื่อครู่นี้คือมันจะเป็นแบบ slope ขึ้นไปอย่างนี้แล้วพวกคิ้วที่ตรงๆเหรอคะอาจารย์แบบนี้เป็นคิ้วอะไร
ใช่ คิ้วตรงๆก็เป็นคิ้วมนุษย์
อ๋อ
คิ้วเป็นคิ้วมนุษย์
อ๋อ
ค่ะ
ตรงจะไม่มีอำนาจ
ฮะ
นะไม่มี
ค่ะ
อย่างนี้คืออะไรฮะอาจารย์อธิบายในรูปไปด้วยฮะ
อำนาจไป คิ้วรูปบนสุดใช่ไหมครับ
อ่า
ฮะ
รูปบนสุดนั้นเป็นคิ้วเทวดาครับ
ค่ะ
อันนี้ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
นะ
รูปที่สองเนี่ยเป็นคิ้วยักษ์
ค่ะ
รูปนี้ฮะ
รูปนี้เป็นคิ้วยักษ์
ค่ะ ยักษ์นี่คือมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอย่างนี้ป่ะ
อ๋อ
ใช่สามเหลี่ยมขึ้นไป
คะอาจารย์อ๋อ แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
อย่างนี้ก็เป็นคิ้วยักษ์ยักษ์ผู้หญิงฮะหัวคิ้วแล้วหางคิ้วเป็นยักษ์ผู้ชาย
อ๋อ ค่ะ โอ
เมื่อ้กี้คุยกับอาจารย์นิดนึงเรื่องของการทำคิ้วขึ้นมาหรือการสร้างคิ้วใหม่ขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นคิ้วตามหลัก
ครับ
ค่ะอืม
ธรรมชาติ บางคนใช้วิธีการกันคิ้ว
อืม
เหมือนเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็จะใช้มีดโกนกันให้มันเป็นทรงอย่างนี้ดีหรือแก้ได้
ค่ะ
ก็มันช่วยได้เป็น
ไหมฮะ
บางช่วง แต่อาจจะได้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็เปลี่ยนอีก
ค่ะ อืม
ความรู้สึกมันก็จะเป็นยักษ์
งั้น
ถ้า
ค่ะ
วิธีการแก้คือยังไงฮะอาจารย์
มีคิ้วยักษ์ พอเราสักคิ้วพอสักคิ้วเขาแล้วเนี่ยความรู้สึกที่เราสักคิ้วเขาเนี่ยนะพอเราสักคิ้วแล้วเขาไปทำบุญ นะความรู้สึกที่เป็นมารก็จะหายไป
อืมอืมอืม
พูดถึงเรื่องของการสักคิ้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการสักคิ้วที่เด็กวัยรุ่นไป3 มิติ4 มิติอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
อืม
ก็อันนั้นเขาสักสวยงามเขาไม่ได้ดูดวงชะตา
ค่ะ อืม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าสักแล้วสวยงามแล้วได้ดูดวงชะตาไปพร้อมๆกัน
ใช่
ทุกอย่างมันก็จะเสริม
อืม
เพราะว่าคนที่สักคิ้วโดยที่ไม่ได้ดูดวงชะตาไม่รู้ว่าคิ้วเป็นคิ้วอะไรเขาสักไป
กันไป
ค่ะ
หรืออาจจะสักตามรูปเดิมบางทีเขาเป็นยักษ์อยู่แล้วสักเป็นยักษ์หนักไปอีก
ค่ะอาจารย์ครับพอพูดถึง
ทำให้ความรักไม่ดี
เวลาสักคิ้วบางคนจะกลัวว่าเหมือนอาซ่ออะสมัยโบราณที่แกไปสักกันนะมันจะเป็นเส้นหนาเอออาม่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นไหมอืม
เป็นอาม่าไงเป็นอาม่าออกมาเป็นแบบ
อันนั้นเป็นคิ้วถาวรคือไม่มีเส้นลายมิติของอาจารย์จะเป็นลายมิติเป็นลายเส้นสวยเป็นธรรมชาติจะเติมเต็มส่วนที่แหว่งส่วนที่เว้าที่หายไปให้มันเต็มให้สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะเพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตไม่สมบูรณ์ถ้าคิ้วไม่สมบูรณ์ด้วยอุปสรรคก็มี
ค่ะ
แต่เราพอเติมเต็มให้มันสมบูรณ์ก็อะไรก็ดีหมด
อืม ค่ะ
นะฮะใครที่สนใจสมมุติว่าดูอาจารย์แล้วอยากจะได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนี่ต้องติดต่ออาจารย์ยังไงฮะ
ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ได้ครับ
อ๋อโอเคเราขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยสรุปอีกทีนึงเจ๊แหม่มจะรวยไหมฮะ
รวยครับเพราะ
จัดแบบนี
รวยใช่ไหมฮะ
เรามีคิ้วเท้วดาไม่มีคิ้วยักษ์ไม่มีคิ้วมนุษย์
แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยขอตังค์อาจารย์ก่อน
<laughs> เพราะว่าเรามีคิ้วที่ดีความรักก็จะดี
ค่ะ
เมื่อคิ้วที่สวยงามแฟนเห็นก็ชอบครับ
โอเค
อืมเขามีคนในเครื่องแบบมารอรับตอนเลิก
ค้าขายก็ดี
ไม่มีไม่มีนี่
รายการทุกวัน เออ
มาปั่นหุ้นอีกแล้ว ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ